เฮ้ย คุณเป็นใครอะ แล้วใครจับฉันมาที่นี่
หมวยเป็นไงบ้างอะ
ไอ เรามาอยู่ที่นี่ได้ไงอะ
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ผู้ชายคนนั้นอะไปช่วยหาทางออกดิ
ในห้องครัวกับห้องน้ำไม่มีทางออกเลยอะ
หน้าต่างจากในห้องนอนก็เปิดไม่ออกเหมือนถูกล็อกจากข้างนอกอะ
ประตูก็เหมือนกัน
โอ๊ย
สวัสดี เป้ พึ่ง ไอซ์ แล้วก็หมวย
นี่แกรู้จักชื่อฉันได้ไงอะ
แกเป็นใครวะ จับฉันมาทำไม แน่จริงก็ออกมาเด
ไม่ต้องรีบร้อน ข้าวที่อยู่บนโต๊ะ กินสิ
หีแบบนี้ใครจะกล้ากินอ่ะ
ฉันไม่ใส่ยาพิษหรอก ถ้าฉันทำ พวกแกคงไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้หรอก
เฮ้ยทุกคน เมื่อกี้เสียงที่เราได้ยินอะ มาจากลำโพงตัวนี้
งั้นแกก็เลิกพูดมากดิ แล้วมาเปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้
ใช่ฉันไม่มีเวลามาเล่นอะไรไร้สาระแบบนี้หรอกนะ
เฮ้ย ตอบดิวะ
นี่คุยกับเขาดีๆไหม คุณจะแกล้งพวกเราแบบนี้ไม่ได้นะครับมันผิดกฎหมายปล่อยพวกเราไปเถอะ
พวกแกรู้อะไรถูกอะไรผิดกันด้วยเหรอ
ไอ้บ้านี่ แน่จริงก็ออกมาเจอตัวต่อตัวดิวะ
นี่คุณ
เพราะแกคนเดียวเลยเห็นไหมมันเงียบไปแล้ว
จะมาโทษฉันคนเดียวได้ไงวะ โทษไอ้บ้านั่นดิที่จับพวกเรามา
ฉันจะโทษแกนั่นแหละ
โอ๊ยหนวกหูจะทะเลาะให้มันได้อะไรขึ้นมา
ทำไมวันนี้มีข้าวแค่สองจานอ่ะ
หิวข้าวก็กินซะนะ ข้าวมีให้วันละมื้อเท่านั้น
นี่แกทำเพื่ออะไรวะ ข้าวมันมีแค่สองจานเอง พวกเรามีกันตั้งสี่คนเลยนะเว้ย
นั่นไม่ใช่เรื่องของฉัน แต่เป็นเรื่องของพวกแก
งั้นกินจานละสองคนแล้วกัน เดี๋ยวฉันกับหมวยจะแบ่งกันกิน
เอาไง กินไม่กิน
เออ กินก็ได้วะ เมื่อวานก็ไม่ได้กินอะไรหิวจะตายอยู่แล้ว
ห้าแสน ของจริงปะวะเนี่ย
โอ๊ย จะทำยังไงให้ออกไปจากที่นี่ได้สักทีเนี่ย เบื่อข้าวกะเพราจะตายอยู่แล้ว
มีให้กินก็กินไปเถอะนา
นี่ เธอสองคนเป็นแฟนกันเหรอ
อ๋อเปล่า เป็นเพื่อนกันอะรู้จักกันมานานแล้ว
หรอ เห็นตัวติดกันตลอดเลย
จะไปยุ่งเรื่องของเขาทำไม เรื่องของตัวเองยังเอาไม่รอดเลย
ฉันจะพูด แกยุ่งอะไรด้วยอ่ะ
เฮ้ย แบ่งบ้างดิ กินคนเดียวเลยเหรอ เฮ้ยนั่นมันของฉันนะเว้ย
แหม ฉันเห็นนะว่าแกเพิ่งเจอเมื่อวานอะ และแกคิดว่าเช็คเนี้ยมันจะใช้ได้เหรอ เราจะได้ออกไปจากที่นี่หรือเปล่าก็ไม่รู้
ได้ไม่ได้ก็เอามานี่
ไม่ให้ ไงเราก็ต้องติดที่นี่ด้วยกัน ก็ต้องแบ่งกันสิ
ไม่เว้ยฉันเป็นคนเจอฉันต้องได้คนเดียว ฉันบอกให้เอามานี่
ปล่อยนะไม่ให้
เฮ้ย ทำแรงไปปะวะ เขาเป็นผู้หญิงนะ
ก็มันมาแย่งของของฉันอ่ะ
ของอะไร
ทะเลาะกันซะแล้วสินะ
พวกแกนี่แหละไอ้บ้าไอ้โรคจิตปล่อยฉันไปนะเว้ย
ขาฉันจะหักไหมเนี่ย
เฮ้ย บ่นอีกละ ถ้าขาแกหักอ่ะแกคงนอนแหกปากไม่ได้มาเดินอย่างนี้หรอก
หืม ไอ้เป้
หยุด ทะเลาะกันอีกแล้ว เป้ แกคิดว่าเช็คที่เจอในบ้านปิดตาแบบนี้มันใช้ได้จริงเหรอวะ
ฉลาดดีนี่ ใครจะโง่เอาเงินไปวางให้พวกคนเลวแบบพวกแก
ฉันแค่เป็นคนพูดเสียงดังแต่ไม่เคยทำเลวเว้ย
ฉันก็ไม่เคยนะ
แกจับพวกฉันมาทำไมอ่ะ จับผิดคนหรือเปล่า
นั่นสิครับ ผมไม่เคยมีศัตรูที่ไหน คุณเป็นใครกันแน่
แน่ใจเหรอ ว่าพวกแกเป็นคนดี
ใช่ ฉันไม่เคยทำอะไรไม่ดี ถ้าไอ้เป้นะ ว่าไปอย่าง
อ้าวอ้าวไอ้พึ่ง ขนาดหมาฉันยังไม่เคยเตะเลยไม่เคยทำชั่วเว้ย
ถ้าจับพวกฉันผิดอ่ะก็ปล่อยไปเถอะฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
ใจเย็นหมวย พูดดีๆกับเขา
ไอ้ไอ้ถ้าคิดว่าพูดดีแล้วมันจะปล่อยแกเหรอไอ้โง่
เอาไอ้เป้
ก็มาดิ มาดิมามา ไอ้ควันบ้านี่มาอีกแล้ว
เฮ้ย ทำไมข้าวยังไม่มาอีกอะ ปกติข้าวต้องมาแล้วนี่
นั่นดิไม่ใช่มันจะปล่อยให้พวกเราตายกันนะ
ปากอ่ะนั่นน่ะถ้ารู้ตัวเองปากเสียก็ไม่ต้องพูดก็ได้นะ
หมวย
นี่ เมื่อไหร่จะเอาข้าวมาให้พวกเรา
หิวกันแล้วเหรอ
ใช่ ไหนล่ะข้าวเอามาสิ ฉันหิวแล้ว
ได้สิ ถ้าอยากกินข้าว พวกแกต้องบอกความผิดที่เคยทำมา แล้วฉันจะให้กิน
ก็บอกว่าไม่เคยทำผิดไง พวกแกใครเคยทำผิดก็พูดไปสิ ไอ้เป้ แกพูดสิ
ไม่มีเว้ย ไอ้ไอ้ต้องเป็นแกแน่ๆ แกชอบทำดีสร้างภาพ
ถ้าฉันเลวนะ แกก็เป็นปีศาจแล้วไอ้เป้
นี่ไง นี่ไงท่าแท้ของมัน
ไอ้เป้
สนุกดีจริงๆ เป็นคนดีกันทั้งนั้นเลยสินะ ถ้างั้นวันนี้งดข้าวแล้วกัน
ข้าว
หมวย ทำไมไม่เอาข้าวมาแบ่งไอ้บ้างอ่ะ
ก็ฉันหิวอ่ะ จะแบ่งยังไงจานเดียวต้องสี่คน
เราก็กินกันสองคนก็ได้ หมวย แบ่งไอ้บ้างหมวย
ปล่อยนะไอ้
บอกให้ปล่อยไงปล่อย
โอ๊ย แทนฉัน หือ
โอ๊ย
ข้าว
ไอ้หมวย
ข้าว ข้าวหกหมดเลยอะ นี่พวกแกสองคนเป็นเพื่อนกันจะทะเลาะกันทำไมเนี่ย
ใช่ ถ้าพวกแกสองคนไม่แย่งกันน่ะ มันก็แบ่งกันกินได้ ดูที่หกหมดแล้วเนี่ย
ถึงพวกแกได้ไปอ่ะ ก็ไม่แบ่งเหมือนกันแหละ อย่าพูดเลย แล้วอีกอย่างนะ ฉันกับไอไม่ใช่เพื่อนกัน ฉันกับไออะเป็นกิ๊กกัน ไอไอมันมีเมียอยู่แล้ว ที่ฉันต้องสวยเพราะฉันคบกับแก และนี่ต้องเป็นฝีมือเมียแกแน่เลยใช่ไหมไอ้ไอ
อีฟไม่มีทางทำแบบนั้นหรอก เพราะอีฟไม่รู้เรื่องของเราสองคนซะหน่อย
ไหนบอกว่าเป็นคนดีไม่เคยทำผิดไง ที่แท้ก็เป็นชู้กันนี่หว่า
สรุปแล้วเลวทั้งคู่
กว่าจะยอมรับว่าเป็นชู้กันได้ นานเหมือนกันนะเนี่ย
แบบนี้ก็ปล่อยพวกฉันไปได้แล้วใช่ไหม คนเลวอ่ะไม่ใช่ฉันนี่ แต่เป็นหมวยกับไอซ์
แกว่าใครพึ่ง
เอ้า นอกจากเป็นชู้กันแล้ว ยังหูตึงอีกเหรอ
หืม ลุกขึ้นมา
ปล่อยนะ ปล่อยนะ ปล่อยฉัน ปล่อยฉันนะ โอ๊ย ฉันจะตายอยู่แล้วนะ แกช่วยปล่อยฉันไปสักทีได้ไหม
นี่ ฉันขอร้องแล้วนะ ปล่อยฉันไปเถอะ ฉันว่าล่ะ
ฉันด้วยนะ ฉันแทบจะไม่มีแรงหายใจแล้วอะปล่อยฉันไปเถอะ
ฉันขอร้องเถอะนะ ปล่อยฉันไปเถอะ
อยากได้อะไรบอกผมมาเลยนะ ผมจะหาให้ทุกอย่าง ปล่อยผมไปเถอะ
แกอย่าหายไปแบบนี้สิ นี่มันก็หลายวันแล้วนะ
ฉันไม่อยากตาย ทำไมเขาไม่ตอบพวกเราเลยอ่ะ
ไม่ไหวกันแล้วเหรอ ถ้าอย่างนั้น ฉันจะปล่อยทุกคนไปก็ได้
จริงนะ แกจะโกหกนะ
แต่มีข้อแม้ พวกแกต้องสารภาพสิ่งที่ทำผิดออกมา ถ้าใครยอมพูด ฉันจะปล่อยตัวออกมา
ฉัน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 เคยชนแล้วหนี ฉันฉันกลัวความผิดอะกลัวว่าเขาจะตาย
ฉันก็เคยผลักผู้ชายคนหนึ่ง จนเขาเกิดอุบัติเหตุ แต่ตอนนั้นฉันไม่ได้ตั้งใจนะ
ผมเหมือนกันครับ เคยขับรถชนคนเหมือนกัน ตอนนั้น เพราะผมใช้กับไอ้หมวยนี่แหละ เพราะมันเลยทำให้ผมชนคนอ่ะ
นี่พวกเราทำคนถูกรถชนหมดเลยเหรอ
ไม่อะ ฉันไม่เคยขับรถชนใครนะ ฉันไม่ได้ทำผิดอะทำไมฉันต้องมาติดกับไอ้พวกนี้ด้วย
แน่ใจเหรอว่าไม่เคยทำผิด
หมวย แกเป็นชู้กับไอ้ไอ้ไง นั่นแหละความผิด
พวกแกรู้ไหมว่าสิ่งที่พวกแกทำอ่ะ มันทำให้ชีวิตคนอื่นต้องพังทลายแค่ไหน
เฮ้ย มันเว้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ย
โอ๊ย
โอ๊ย โอ๊ย ไอ้บ้านี่ เดินไงของแกเนี่ย
ขอโทษครับ ขาผม
ไปให้พอเลยนะ อีเป๋ ไป
เฮ้ย สวยแล้ว
ฉันขอโทษ ฉันคึกคะนองเองอะ
ฉันก็ขอโทษนะ ฉันไม่คิดว่าจะทำให้คุณเป็นแบบนี้อ่ะ
ผมก็ขอโทษจริงๆเพราะความประมาทของผม และก็ความมักง่ายแก่ตัว
อย่าทำอะไรฉันเลยนะ
ฉันหวังว่าพวกแกคงจะได้รับผลกรรมของตัวเองนะ
เฮ้ย เดี๋ยวผมจะปล่อยพวกเราไปไง ปล่อยพวกเราไปสิ
นี่พวกเราจะตายกันที่นี่จริงๆหรอ ทุกคน เรารอดแล้วตื่นตื่น เรารอดแล้ว
อีฟ อีฟ ผมคิดถึงคุณที่สุดเลยอะ
ไม่ต้องเข้ามาฉันรู้หมดแล้ว
ฉันกับไอซ์เป็นกิ๊กกัน ไอ้ไอซ์มันมีเมียอยู่แล้ว ที่ฉันต้องซวยเพราะฉันคบกับแก และนี่ต้องเป็นฝีมือเมียแกแน่เลยใช่ไหมไอ้ไอซ์
ฉันจะฟ้องแกกับเมียน้อยแล้วแกก็เตรียมไปรับโทษที่แกทำไว้ด้วย
ทางเราได้รับบันทึกการสารภาพของพวกคุณหมดแล้ว ขอเชิญพวกคุณไปโรงพักด้วยครับ
แต่พวกเราโดนจับตัวมานะครับคุณตำรวจ
อย่าจับฉันเลยนะคะฉันไม่อยากติดคุกอะ
เชิญครับ
ส่วนแกก็เตรียมรอขึ้นศาลได้เลย
ไปครับเชิญทุกคนด้วย
ไม่นะอีฟอีฟ
ไปครับ
อีฟ
ฉันแค่อยากให้พวกแกได้รับผลกรรมในสิ่งที่ทำกับฉันไว้ แค่นั้นจริงๆ